สวัสดีค่ะ NanaPageinSydney มาแล้วนะคะ วันนี้มาแล้วค่ะ มาทักทาย บ่ายในยามบ่ายวันพุธค่ะ หัวปลาแซลมอนค่ะวันนี้ เห็นไหมคะ โต๊ะก็ต่ำเกิน โต๊ะก็ต่ำเกินมานั่งตรงบาร์ค่ะ วันนี้จะมีบาร์ที่บ้านจะมีบาร์ บาร์เหล้าค่ะเล็กๆอยู่ตรงมุมเนี่ยค่ะ มีบาร์น้อยๆตรงมุมค่ะ ก็เลยมาหาหมองเอ่อหมองคักๆ หาหมองกินข้าวคักๆบ่รู้ว่าสิคัก จังใดเด้อค่ะอย่าล่มเด้อค่ะเด้อ เก้าอี้น้อยๆโตคนแบบบักใหญ่ อย่าล่มเด้ออย่าล่มเด้อ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นยังไงนะคะ สบายดีบ่ หัวปลาแซลมอนค่ะมันเนี่ย มันนี่มีหัวปลาแซลมอนกับข้าวเหนียว หนึ่งหากันแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะโอ้ห่อนคัก ห่อนคักห่อนแน่ ไอหัวปลากะหากับอบหากันแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ หัวปลาแซลมอน ผักลวก เห็ด แตง แรดิช กับพริกหยวก พริกหยวกพริกหวาน จะเกิดไว้ยังก่อน เกินไปทั่วเลยพี่น้อง แล้วก็พริกจะกินเผ็ดๆค่ะ จะกินเผ็ดๆมาเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ กินข้าวเที่ยงกันค่ะ อืม หัวปลานะ ฮ้อนๆค่ะ ฮ้อนๆฮ้อนๆ เอ่อ โอ้พักกันแล้วเมื่อกี้นี่ อยากกินหัวปลา แซ่บๆไหมค่ะ อืม
A few moments later. One eternity later.
จะสกินอหย่างก่อน หลายโพด หลายอย่างหลายหน้าโพดก็เลยบ่รู้ว่าสกินอหย่างก่อน เห็นตุ้มหูปะคะ ตุ้มหู ถอยมาใหม่ค่ะถอยมาใหม่ งามบ่คะ เห็นบ่ จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน ตุ้มหูถอยมาใหม่ มีเงินอย่างเดียวซื้อบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ต้องโง่ แล้วก็ต้องอะไร บ้าน้ำจังแสบจังใส่ได้จังซื้อได้ หวานหวาน อืม บ่อวด งามบ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วบ้าไปแล้ว เมื่อวานนี้ กินแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ หมูได้มาเอามาให้ ก็เลิกแกงกินแซ่บแซ่บ ไม่ได้ก็นึกอยากกินปลาค่ะก็เลย เอาไปมัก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 ใส่ ซอส ใส่ซอสเอ่อ ซีอิ๊วขาว กับ หอยนางรมค่ะ ใช่น่ะ แซ่บแซ่บ มาแล้วค่ะเด้อกินข้าวกินข้าวแลงนำกันเอ้ยกินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวกาเป็นเม็ด เอ่อ รวยๆอยู่ หุงอะไร ใส่หม้อหุงข้าวค่ะ นุ่มนุ่ม นุ่มคักนุ่มแน่ กินกับตำแจ่ว แจ่วเห็ด แจ่วเห็ดค่ะเนี่ย อืม อืม ฟินคักขนาด อืม กินผัก ให้ได้ค่ะ มีต้นสุขภาพ หัวปลา ฟิชเฮด เป็นอย่างที่แฟนกับหมู่แฟนสิ บ่มักให้นั่งนำก็เพราะว่ากินหัวปลานี่แหละ ห้ามบ่ให้กินก็สิบ่ได้หรอกค่ะ จั่งใดก็ห้ามบ่ได้หรอก เข้าเลือดแล้วเข้าสมองแล้วเข้าเส้นแล้ว อืม ลูกนี้ก็เป็นใสๆ อืม กระเด็นกระดอน เดี๋ยวที่นา สิไปเที่ยว จากแฟนพาสิไปเที่ยวใส่สิพาไปเที่ยวใส่ค่ะ ยังไม่รู้อยู่ เดี๋ยวสิเอ่อ อัดวิดีโอถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งเด้อค่ะ แฟนแฟนลาหยุด อาทิตย์หนึ่ง บอกเลย สิพาไปเที่ยว อืม ครับ อืม กรอบกรอบ กรอบกรอบค่ะกรอบนะ พี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาวเป็นยังไงเนี่ยค่ะ <coughs> คงสีสบายดีกันเนาะค่ะ เห็นคลิปได้เห็น วิดีโอเขาเจ้าส่งแชร์ต่อๆกันมา ทาง Facebook เห็นแล้วก็ เป็นตาย้านเนาะค่ะ เป็นตาย้านคัก ทั้งเป็นตาย้านแล้วก็ทั้งที่ตน อันนี้เขาจะเป็นวุ้นๆไหมคะ ไม่เคยกินด้วยเป็นวุ้นๆแบบนี้ ช่วงต้องสีถือกน้ำลายอยู่เห็นนะ มันก็เลย มัน บ่ค่อยแซ่บปานใดตัว สู่อันที่เป็นแบบว่าแห้งๆบ่ได้ แต่ เห็ด เห็ดเอ่อ ลวก อืม เดี๋ยวคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย